การฝึกฝนทุกวันแม้เพียงเล็กน้อย เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายในการพัฒนาทักษะใดก็ตาม เช่น การเรียนรู้ภาษาใหม่ การออกกำลังกาย การฝึกเครื่องดนตรี หรือแม้กระทั่งการพัฒนาความคิด การฝึกฝนทุกวันจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเราพูดถึงการฝึกฝน แนวคิดที่มีพลังที่สุดคือการทำสิ่งนั้นทุกวัน แม้เพียงเล็กน้อย ซึ่งจะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด แต่ทำไมการฝึกฝนทุกวันจึงมีความสำคัญ และเราจะเริ่มต้นฝึกได้อย่างไร มาหาคำตอบไปพร้อมกันในบทความนี้ พลังของการสะสมเล็กๆน้อยๆ เรามักเข้าใจผิดว่าความสำเร็จต้องมาจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือท้าทาย แต่จริงๆแล้วความสำเร็จเกิดจากการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สะสมไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องการแรงฮึดชั่วคราวหรือการทำสิ่งที่ยากลำบากเกินไป ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดคือการอ่านหนังสือ หากคุณตั้งใจอ่านหนังสือวันละสิบหน้า ในหนึ่งปี คุณจะสามารถอ่านได้มากถึง สามพันหกร้อยห้าสิบ หน้า หรือประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เล่ม ซึ่งถ้าคุณอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง หรือหนังสือที่เสริมทักษะ คุณจะเห็นการเติบโตในตัวคุณได้อย่างชัดเจน อีกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการออกกำลังกาย หากคุณออกกำลังกายวันละ สิบห้า นาที แม้จะดูเหมือนเวลาน้อยมาก แต่ถ้าคุณทำทุกวัน จะทำให้ร่างกายของคุณมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าคนที่ออกกำลังกายหนักเพียงไม่กี่ครั้งแล้วเลิกไป การฝึกฝนเครื่องดนตรีวันละ ห้า นาทีก็เช่นกัน หากคุณฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง สมองของคุณจะค่อยๆซึมซับและพัฒนาไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นการฝึกฝนเพียงเล็กน้อย แต่ก็ทำให้คุณเก่งขึ้นได้อย่างไม่รู้ตัว เหตุผลที่การฝึกฝนทุกวันมีพลังมหาศาล ข้อที่หนึ่ง สร้างนิสัยและความสม่ำเสมอ การฝึกฝนทุกวันทำให้คุณสร้างนิสัยที่ดีได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการประสบความสำเร็จ การทำสิ่งเล็กๆวันจะทำให้มันกลายเป็นกิจวัตรที่ไม่ต้องพยายามฝืนทำ และการทำมันทุกวันจะช่วยคุณสามารถรักษาความสม่ำเสมอได้ตลอด สอง สมองเรียนรู้และพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป สมองของเรามีความสามารถในการปรับตัวและพัฒนาได้อย่างไม่หยุดยั้ง ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมอง เพื่อให้มันทำงานได้ดีขึ้น เมื่อคุณฝึกฝนสิ่งใดสิ่งหนึ่งทุกวัน สมองของคุณจะสร้างเส้นทางการเชื่อมโยงใหม่ๆ เพื่อพัฒนาทักษะของคุณอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะเป็นการฝึกฝนเพียงเล็กน้อยก็ตาม ข้อที่สาม ลดแรงกดดันและความเครียด การตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และพยายามทำให้สำเร็จในทันที อาจทำให้คุณรู้สึกเครียดและท้อแท้ แต่ถ้าคุณแบ่งเวลาการทำงานเป็นส่วนๆ และทำทุกวันในปริมาณที่พอเหมาะ คุณจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระหนักหนา เมื่อทำไปเรื่อยๆ ความสำเร็จจะมาหาได้โดยไม่รู้ตัว สี่ สร้างผลกระทบแบบทบต้น เหมือนกับดอกเบี้ยทบต้น เมื่อคุณฝึกฝนหรือทำสิ่งที่ดีทุกวัน ผลลัพธ์ในอนาคตจะสะสมและมีผลกระทบอย่างมากในระยะยาว เช่น การลงทุนเวลาในการอ่าน การออกกำลังกาย หรือการฝึกฝนทักษะใหม่ๆทุกวัน จะทำให้คุณเติบโตและเก่งขึ้นเรื่อยๆ เรามาฟังตัวอย่างจากชีวิตจริงกันนะครับ โคบี้ไบรอัน หนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ดีที่สุดในโลก เคยกล่าวว่าเขาฝึกซ้อมทุกวันตั้งแต่ตีสี่ แม้ในวันที่ไม่มีใครบังคับ นี่คือเหตุผลที่เขากลายเป็นนักบาสเกตบอลที่โดดเด่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ นักลงทุนชื่อดังที่อ่านหนังสือวันละ ห้าร้อย หน้า เพื่อให้เขาสามารถตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างยอดเยี่ยม ความรู้และทักษะจากการอ่านช่วยเขาได้พบโอกาสที่ดีที่สุดในวงการการลงทุน สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้ง Apple เป็นคนที่เชื่อในการเรียนรู้และพัฒนาตลอดเวลา เขาไม่ได้เป็นอัจฉริยะโดยธรรมชาติ แต่เขาใช้เวลาฝึกฝนและคิดพัฒนาไอเดียใหม่ๆทุกวัน ซึ่งการฝึกฝนเหล่านี้ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกฝนอย่างไรให้ได้ผล อย่างแรกเลยนะครับ ตั้งเป้าหมายที่เล็กและทำได้จริง แทนที่จะตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และดูเหมือนยากเกินไป ให้เริ่มจากการตั้งเป้าหมายที่เล็กและทำได้จริง เช่น ฉันจะออกกำลังกายวันละห้านาที หรือฉันจะอ่านหนังสือวันละสิบหน้า อย่างที่สองนะครับ ใช้กฎสองนาที หากคุณรู้สึกว่ามันยากที่จะเริ่มต้น ให้บอกกับตัวเองว่าจะทำสิ่งนั้นแค่สองนาที เช่น อ่านหนังสือสองนาที เขียนบันทึกสองนาที เมื่อเริ่มต้นแล้ว คุณมักจะทำต่อจนเสร็จ สาม สร้างระบบเตือนใจ การใช้แอปพลิเคชันหรือจดลงปฏิทินเพื่อเตือนให้คุณฝึกฝนทุกวัน จะช่วยให้คุณไม่ลืมหรือหลงลืมไป สี่ ให้รางวัลตนเอง การให้รางวัลตัวเองหลังจากทำตามเป้าหมาย เช่น หลังจากเขียนทุกวันครบหนึ่งสัปดาห์ อาจให้รางวัลตัวเองด้วยการดูหนังหรือทำกิจกรรมที่คุณชอบ ห้า หาคนช่วยกระตุ้น การมีเพื่อนหรือคนที่คอยสนับสนุน จะทำให้คุณไม่ล้มเลิกและช่วยให้คุณมีความมุ่งมั่นในการฝึกฝน สรุปเลยนะครับ การฝึกฝนทุกวันแม้เพียงเล็กน้อย เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จในระยะยาว ไม่เพียงแต่ช่วยสะสมทักษะ แต่ยังช่วยสร้างนิสัยและความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆ หากคุณต้องการเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ลองเริ่มต้นฝึกฝนเล็กๆทุกวัน และคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างชัดเจน หากคุณเริ่มต้นวันนี้ อีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยยอมแพ้